สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อมพัดลมนะครับ ตัวนี้ไซส์มินินะครับ ไซส์เล็กหน่อย หมุนนิดเดียวครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็นอะไร
ก็เดินมาใกล้ๆ
เช็คตัว capacitor แล้วนะครับ ไม่เสีย แต่ต้องดูที่มอเตอร์ นี้ฝืดๆครับ หมุนด้วยมือก็ยังลำบากเลย เดี๋ยวจะรื้อดูว่าเป็นเพราะอะไร มีแกนไหลลื่นแล้วนะครับ ใช้โซนิกน้ำยา ที่ใช้น้ำยาหล่อลื่นนะครับ หยอดเข้าไป นี่ไหลลื่นแล้ว
กินน้ำเห็ดปิ้ง
ครับ หมุนแล้วครับ
กินน้ำ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกับคืนนะครับผม
ก็คือชายที่แอบปองรักกับนางวิสามัญ
ประกอบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เรียบร้อยครับ เงียบแล้ว แล้วก็หมุนได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ